สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเกี๊ยวปูอัดกันนะคะ ไม่ยากนะคะ มีวัตถุดิบสามอย่างนะคะ มีหมูเด้ง มีแผ่นเกี๊ยว แล้วก็มีปูอัดนะคะ แล้วก็มาลอกแผ่นพลาสติกออกจากปูอัดกันก่อนเลยนะคะ วันนี้นุชจะทำแบบต้มนะคะ ไม่ได้นึ่ง แกะแผ่นพลาสติกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาห่อกันเลยค่ะ นุชจะเริ่มจากการที่เอาหมูนะคะ บีบลงบนแผ่นเกี๊ยวนิดนึงนะคะ เพื่อให้ ยึด ปูอัดกับ แผ่นเกี๊ยวไว้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ เอาหมูปิดท้ายอีกทีหนึ่งก็คือหมูจะอยู่รอบๆกับ ตัวปูอัดนะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้นุชจะไม่ได้ใช้น้ำ ติดนะคะ นุชจะใช้ แผ่นแป้งค่ะ ด้านหนึ่ง เราแปะไปก่อนนะคะ แล้วก็ลอกออกมา แล้วเราก็เอามาทับ เอามาทับแผ่นเกี๊ยวอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ลอกมาแล้วก็ทับแผ่นเกี๊ยวอีกด้านหนึ่ง ก็คือใช้แทนน้ำไปเลยค่ะ โดยที่ เราไม่ต้องไปแตะน้ำเพิ่มนะคะ เมื่อเราห่อเกี๊ยวเสร็จแล้วนะคะ นุชจะไปเจียวกระเทียมก่อนนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเจียวกระเทียมทีหลัง ตัวเกี๊ยวที่เราต้มไว้ก็จะเย็นนะคะ แล้วก็เลยเจียวกระเทียมไว้ก่อนเลยค่ะ เจียวกระเทียมเสร็จพักกระเทียมไว้นะคะ แล้วนุชก็มาต้มเกี๊ยวต่อเลยค่ะ นี่น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วนุชเบาไฟลง ทีนี้มันก็จะติดกระทะนิดนึง ใส่ใส่น้ำเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้คือน้ำน้อยไปหน่อย ก็อันไหนติดกระทะก็คือเคี่ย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 เขาให้ ให้หลุดมานะคะ ต้มด้านหนึ่งสุกแล้วเราก็กลับนะคะ พลิกกลับด้าน หนูใช้เวลาต้มประมาณห้านาทีนะคะ ห้านาทีตักขึ้นมาแล้วก็ โรยด้วยกระเทียมเจียวจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ น้ำจิ้มนะคะ นุชจะใช้ซอสเปรี้ยวตราหัวกวางนะคะ สามช้อนโต๊ะ ผสมด้วยน้ำตาลทราย สองช้อนชานะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเมนูง่ายๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ